สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้แม่โทมัส พาเพื่อนๆมาดูหิมะนะทุกคน ที่บ้านแม่โทมัสนะทุกคนนะ บ้านในเมืองแม่โทมัส เนี่ยค่ะ นะหิมะ ที่ระเบียงรับลมมาทุกคน นะเดี๋ยวแม่โทมัสจะออกไปซื้อของ แล้วแม่โทมัสก็ ซื้อของมาตุนนะเพื่อนๆนะเนี่ย อันนี้คือหิมะนะทุกคน เมื่อคืนนี้ตกทั้งคืนทุกคน นะหนาวมากอะเพื่อนๆนะ เห็นอากาศหนาวๆอย่างนี้แล้วแม่โทมัสคิดถึงอากาศเมืองไทยนะเห็นไหมรถเขานะทุกคนที่ไปจอดนะหิมะติดเต็มเลยค่ะทุกคนนะ แล้วก็ที่ข้างล่างนะทุกคนสนาม ด้านล่างก็จะประมาณนี้ทุกคนเนี่ยหิมะ นะเพื่อนๆเดี๋ยวแม่โทมัส ออกไปซื้อของแล้วก็แม่โทมัสก็จะเก็บภาพบรรยากาศนะทุกคนที่ซูเปอร์มาร์เก็ตให้เพื่อนๆดู นะอันนี้แม่โทมัสต้องมากวาดนะทุกคนเอาหิมะออก จากระเบียงของแม่โทมัส ทุกคนก็เห็นนะตอนแม่โทมัสปลูกดอกไม้ เนี่ยทุกคนนะ บรรยากาศ บ้านในเมืองแม่โทมัสนะทุกคน อพาร์ตเมนต์นะทุกคนแม่โทมัสบ้านในเมืองแม่โทมัสเป็นอพาร์ตเมนต์นะทุกคนนะ แม่โทมัสก็จะให้ดู นะ เนี่ย สวยงามมากค่ะเพื่อนๆนะหิมะ ถ้าอยู่ข้างในก็จะอุ่นนะทุกคนเพราะเรามีเครื่องทำความร้อน นะ อันนี้เป็นช่วงนี้หิมะตกนะตกกันหลายที่นะทุกคนหลายประเทศเขาก็ตกกันนะเพื่อนแม่โทมัสทางสวีเดนอะไรก็เยอะ แม่โทมัสก็ให้ทุกคนสู้ๆนะคะ นะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะถึงเรา ก็ยังไงได้เราก็ต้องสู้ต่อนะทุกคน <laughs> เพราะเราอยู่เมืองหนาวอ่ะ <laughs> โอเคนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวยังไง แม่โทมัสขอตัวไปซื้อของนะคะทุกคน ยังไง เรารับชมวิดีโอของแม่โทมัสนะคะแม่โทมัสจะถ่ายด้านนอกให้นะการเดินทางไปซื้อของว่าลำบากไหมนะทุกคนโอเคนะคะเพื่อนๆรับชมค่ะ เนี่ยนะทุกคนอพาร์ตเมนต์ในเมืองก็จะประมาณเนี้ย แม่โทมัสอยู่นะที่พักผ่อนแม่โทมัส อันนี้ หิมะลง ครั้งแรกของเยอรมันนะคะทุกคนเมื่อคืนนี้ตกทั้งคืนนะ เนี่ย จะมีเพื่อนบ้านนะทุกคนเยอะ จะไม่เหมือนเราอยู่นอกเมืองนะเพื่อนๆนะเพื่อนบ้านเยอะ แม่โทมัสจะให้ดูนะ เนี่ย สูงนะวันไหนแม่โทมัสจะให้ไปดูวิวข้างบนนะทุกคน ชั้น8มันจะเห็นทั้งเมือง จะเห็นทั้งเมืองแคมตันนะทุกคนเพื่อนๆเดี๋ยวแม่โทมัสจะให้เพื่อนๆดูนะ แม่โทมัสถ่ายให้ดูนิดนึงนะคะทุกคน ว่าอพาร์ตเมนต์ ในเมืองของแม่โทมัสที่อยู่นะ เป็นบ้านพักเป็นอพาร์ตเมนต์ไว้พักผ่อนตากอากาศนะในเมืองเวลาแม่โทมัสเข้าเมืองเงี้ยเอาไว้พักผ่อนหน้าหนาวนะทุกคน หน้าหิมะอย่างเงี้ยทุกคนนะ เนี่ยก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆ เดี๋ยวยังไงแม่โทมัส ไปซื้อของนะทุกคนนะ เก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆดูนะที่ซูเปอร์มาร์เก็ต ซื้อของกันกับแม่โทมัสนะทุกคน หิมะเยอะนะทุกคนนะ ซื้อของเตียตุนไว้อะแม่โทมัสจะตุนเยอะเลยอะแล้วก็ทั้งก็ไม่ต้องออกไปซื้อนะทุกคน นะแล้วโรคโคโรนาก็จะมาอีกแล้วก็ จะซื้อของตุนไว้เยอะๆอะทุกคนนะพวกน้ำพวกอาหารพวกเนื้อพวกอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันหนาวแล้วแม่โทมัสไม่ต้องออกไปเยอะโอเคนะทุกคนไปซื้อของกับแม่โทมัสนะ การเดินทางเวลาแม่โทมัสไปซื้อของนะทุกคนแม่โทมัสให้ดู จะประมาณนี้นะทุกคน อันนี้หิมะยังไม่เยอะนะเพื่อนๆนะแม่โทมัสให้เพื่อนๆดูนะภาพบรรยากาศข้างทางเนี่ย ช่วงหิมะนะเพื่อนๆอันนี้ตกยังไม่เยอะนะทุกคน ถ้าตกเยอะกว่านี้เนี่ยก็จะ ท่วมหนักกว่านี้นะทุกคนนะการขับรถก็จะลำบากกว่านี้นะมันต้องมีคนเอา รถมาตักหิมะออก คือเป็นแบบคล้ายๆกับรถไถนะทุกคนไถเอาแบบว่าเอาหิมะออกไปอ่ะไม่งั้นเราก็จะใช้ถนนไม่ได้นะทุกคนถนนก็จะลื่น เนี่ยค่ะโอเคนะทุกคนเดี๋ยวแม่โทมัส ยังไงแม่โทมัสถ่ายภาพให้ดูนะตามเส้นทางอันนี้ติดไฟแดงนะทุกคนเดี๋ยวยังไงแม่โทมัส ก็จะถ่ายภาพให้เพื่อนๆดู เดี๋ยวนี้ก็จะเห็นภาพบรรยากาศหิมะแล้วนะทุกคนนะ ภาพบรรยากาศดอกไม้อะไรก็จะไม่เห็นนะเพื่อนๆนี่ค่ะ นะแม่โทมัสเดี๋ยวซื้อของเสร็จแม่โทมัสกลับเข้าบ้านนะทุกคน นี่แม่โทมัสก็กำลังขับรถออกไปซื้อของนะทุกคนไปที่ห้างนะแถวบ้านแม่โทมัสนะ หิมะก็ตกนะ ตกเมื่อคืนนี้ทั้งคืนนะ ทุกที่อะมีหิมะแล้วอะทุกคนนะดูแลสุขภาพด้วยนะเพื่อนๆเห็นวิวไหมคะสีขาวไปหมดเลยอะ ก็จะประมาณนี้นะทุกคนในการเดินทางของคนใช้ชีวิตประจำวันนะ ต้องออกจากบ้านอย่างเงี้ยแม่โทมัสถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ออกนะทุกคนเนี่ยวันเนี้ย ต้องออกไปซื้อของตุนนะทุกคนนะ ตุนเก็บไว้ กินนะช่วงฤดูหนาวเนี่ยตุนเท่าไหร่ได้ยิ่งดีนะทุกคน เราไม่ต้องออกไปซื้อบ่อยๆถ้าออกไปซื้อบ่อยๆมันอันตรายนะทุกคนขับรถถนนลื่นเกิดอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยเพราะแม่โทมัสเคยนะทุกคนโอเคนะเดี๋ยวแม่โทมัสถึงห้างแล้วนะทุกคนนะแม่โทมัสก็จะเลี้ยวแล้วแม่โทมัสก็จะตอนนี้ติดไฟแดงแล้วแม่โทมัสก็จะ ซื้อแล้วแม่โทมัสก็จะเข้าบ้านนะทุกคนนะทำอาหารกิน นะแม่โทมัสก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่แวะเข้ามารับชมคลิปวิดีโอของแม่โทมัสฝากดูฝากชม คลิปวิดีโอของแม่โทมัสด้วยนะคะ ชื่อช่อง Phannee แม่โทมัส Family ค่ะทุกคน เจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าของแม่โทมัสนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน ขอบคุณนะคะที่รับชม